ฮ่าฮ่าฮ่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมปลุกราชาแห่งปวงเทพเจ้าขึ้นมาได้ โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม STRIKLA SK นะครับผมซึ่งในวันนี้เราจะมาทำภารกิจในการคืนชีพราชาแห่งปวงเทพเจ้ากันนะครับผม ก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยดีกว่านะครับผม Let's go มาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำวิธีกันเลยดีกว่านะผมก็ เดี๋ยวผมจะไปอัญเชิญนะผมราชาแห่งปวงเทพเจ้าข้างหน้านี้นะผมก็ เดี๋ยวให้เราใส่วัตถุดิบเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเปิดนี่ก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่วัตถุดิบเข้าไป แล้วก็ค้ามมาเลยนะครับผมก็รอนะครับผม โอเคนะผมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รอนะผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาอัญเชิญกันตรงนี้ดีกว่านะผมก็อัญเชิญออกมาเลย นี่ครับผมก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับราชาแห่งปวงเทพเจ้านะครับผมก็ ซึ่งผมก็จะเอาตัวนี้มาถล่มเกาะ ARK นะครับผมทุกส่วนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะดู detail ก่อนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
นี่ครับผมมีแสงสีเหลืองออร่าสีเหลืองสวยๆนะครับผมก็พ่นไฟได้ด้วยนะครับ
คืนส่องนานๆตาจะบอด
นี่ครับผมก็มีมุมกล้องนะครับผมก็
ไปกันได้แล้วแลมโบกินี
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมสีแสบตาไปนิดนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปถล่มกันดีกว่าเฮ้ยข้างหน้าเราเจอเต่าเทพนะผมก็พ่นไฟไปเรียบร้อยครับผมโอ้โห หายแบบครั้งเดียวนะผมก็ไม่มีใครสู้ราชาแห่งปวงเทพเจ้าได้อยู่แล้วครับผมเดี๋ยวเราไล่ถล่มเกาะอะไรดีกว่าครับผมพ่นไฟไป อืมไม่มีตัวอะไรที่พอจะสู้เราได้เลยเหรอโอ้โห
ระเบิดแรงเป็นโจรสำหรับทุกคน
ตอนนี้คือเครื่องผม แหลกมากผมค่อนข้างจะกินสเปคสุดๆเลยครับ ครับผมผมไล่ถล่มเกาะนะครับ
แกไม่รอดแน่
เอาข้างหน้าเป็น wyvern wyvern ก็ตกกันไปเรียบร้อยโดนพ่นยิงพลังไปก็ทีเดียวครับผมโอ้โห
Easy.
เดี๋ยวข้างหน้าเป็นป่าอเมซอนนะผมก็ไล่เผาเลยนะครับ เผาไปเผาไปโอ้ผมลอยเลย นี่ครับผมมีปล่อยขึ้นพลังไปก็ตายนะครับผมทีเดียวนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมไล่ถล่มทุกอย่างเลยนะครับผมทุกอย่างที่ขวางหน้าผมจะต้องตายนะครับผม
โรคจิต
ก็ผมค่อนข้างหงุดหงิดตรงที่มันติดหินนิดนึงนะครับผม
เอ๊ะตายหมดเลย
ก็โอ้โหเต็มจอผมอย่างนี้ ใช่ครับผมถล่มไปถล่มไป โอ้โห แล้วข้างหน้าเหมือนจะเห็นโกเลมนะผมก็
เก๋าเหรอ
Easy.
เราลองพ่นยิงพลังไปก็เรียบร้อยครับผมทีเดียวตายนะผม แล้วมาข้างหน้านี่
Easy.
พ่นไฟก็เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมก็ ต่อเลยนะผมก็เราไล่ถล่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปครับเฮ้ยข้างหน้าเราเจอไวเวิร์นครับเดี๋ยวเราจะลองยิงพลังไปนะครับผมก็ยิงพลังไป
เมตตาระยะยาว
ตายไหมโอ้ไม่โดนนะผมเดี๋ยวลองยิงไปอีกทีหนึ่ง ยิงไปเรียบร้อยครับผมมิสเคออสไวเวิร์นผมตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
เอ๊ะตายหมดเลย
เดี๋ยวเรา ถล่มต่อเลยนะผมก็ อี พี นี้เราเอามันเลยนะครับผมโอ้โห เอาข้างหน้าเราเจอ Dark Emperor นะครับผมก็เรียบร้อยครับผม ก็เรียบร้อยตายนะครับผมง่ายๆ เดี๋ยวเราไล่ถล่มต่อเลยดีกว่าครับผมถล่มไปถล่มไปถล่มไป ข้างหน้าเหมือนเราจะเจอเกาะนะผมเราก็เดี๋ยวเรากระโดดข้ามเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นึงครับขอชาร์จก่อนนะ
么么哒，么么哒，这边我这边喂喂
ก็กระโดดไปเรียบร้อยครับโอ้โหกระโดดไปแล้วครับกระโดดโคตรไกลเลยตัวนี้แต่ว่ายังไม่ถึงนะผมก็ไม่เป็นไรครับ
喂，么么哒，喂。
เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็ถึงนะ
เอ๊ะตายหมดเลย
ก่อนนี้ผมจะพินาศนะผมโอ้เนี่ยครับขึ้นจอเต็มเลยครับโอ้โห
ระเบิดแรงเป็นโจรสำหรับทุกคน
นะครับผมเราไล่ถล่มทุกเกาะนะครับผมตอนนี้ แหลกไม่สนแล้วนะผมเพราะว่า ผมไล่ถล่มทุกเกาะแล้ว
ฮ่า perfect
ราชาปวงเทพเจ้าจุติแล้วก็ต้องไล่ถล่มทุกเกาะสักหน่อยเฮ้ยครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเกาะน้ำแข็งกันดีกว่านะครับผมก็ มัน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 ชื่อเกาะหิมะนะครับขอขออภัยด้วยครับผมก็เดี๋ยวเราไล่ถล่มเกาะหิมะกันเลยดีกว่านะครับผม โอ้ผมเกลียดมากเลยตรงติดหินเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรากระโดดขึ้นมาได้ครับโอ้โห ก็เดี๋ยวเราไล่ถล่มเกาะหิมะกันเลยดีกว่านะครับผม ไปครับผมพ่นไฟไปพ่นไฟขวางทุกอย่างที่ขวางหน้า ตีครับตี ยิงพลังครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์พลังสวยมากเลยนะครับถึงมันจะแสบตาไปนิดนึงก็เถอะครับ เดี๋ยวผมเราก็ไล่ถล่มไปถล่มไป
ระเบิดแรงเป็นโจรสำหรับทุกคน
โอ้โหชิวๆครับผม แต่ผมค่อนข้างหงุดหงิดตรงนี้มันติดหินมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมแล้วก็วิ่งไถๆไปนะครับผมก็กัดกัดโอ้กัดมีโอกาสแหลกด้วยนะครับผมโอ้โห ถือว่ามัน กราฟิกมันใช้งานสูงนะผมก็ เราก็พ่นไฟต่อไปนะครับผม โอ้โหเนี่ยครับมีหินขวางหน้าผมก็จะไปไม่ได้เลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวเรา ไล่ถล่มเกาะหิมะให้หมดเลยนะครับผม เราไม่เจอตัวอะไรโหดๆเลยนะครับตอนนี้เราก็ไล่ถล่มอย่างเดียวนะครับผม ไม่เจอก็ล้างเกาะอากันไปเลยครับตอนนี้ ก็ตายไปครับตายไป เดี๋ยวเราโดดไปอีกซึ่งต่อจากนี้นะผมเดี๋ยวเราจะไปเกาะคาโน่กันเลยดีกว่านะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
แต่เหมือนจะเจอเดมอนทีเล็กนะผมขอจัดไปสักหนึ่งทีครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนแผนแล้วนะผมจะลองโดดไปเกาะคาโน่เลยนะครับคุณเห็นเกาะตรงนั้นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองโดดไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอชาร์จแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะ
Let him cook.
โดดไป
Let him cook now. Let him cook.
ต้องชาร์จไกลหน่อยนะครับเพราะมันไกลมาก
么么哒，么么哒，这边我这边喂
ผมจะโดดไปแล้วนะครับผมสามสองหนึ่งโดดตึง
喂喂，么么哒，喂
ก็ได้แค่นี้นะผมก็เดี๋ยวเราจะโดดอีกทีหนึ่งนะครับผมดูดิว่าจะถึงเกาะไหมนะครับ
喂。
เราก็กัดตัวธรรมดาข้างล่างไปก่อนนะครับผม พ่นไฟไปด้วยนะครับ โอเคครับผมเราเห็นเกาะคาโน่อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะโดดไปเลยกันดีกว่านะครับผม
แกไม่รอดแน่
มาวัวมาดาจะไม่รู้จะมาวิ่ง วิ่ง วิ่ง โอ้มาดาวิ่ง
เนี่ยผมก็ยังไม่ถึงนะครับผมติด นิดนึงนะผมก็มาครับผมเราถึงเกาะคาโน่แล้วนะผมแล้วก็ทำการถล่มเกาะอะไรดีกว่านะครับโอ้โห เกาะที่ได้ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายที่สุดนะผมก็โดนโดนเกาะถล่มแล้วผมลอยเนี่ย ผมก็ต้องว่ายน้ำกลับไปใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวรอผมว่ายน้ำกลับไปแป๊บนึงนะครับ ใช่ไหม ว่ายน้ำโคตรช้าเลย โอเคครับผมก็ถล่มไปถล่มไปโอ้โห ตัวที่อยู่ข้างหน้าคือตายเรียบเลยนะครับโอ้โหตอนนี้
<laughs> ตายหมดเลย
ก็ไล่ถล่มไปนะครับผมโอ้โห เราก็เป็น ราชาแห่งปวงเทพเจ้าจริงครับผมถล่มหมดครับถล่มหมดไม่สนลูกใครแล้วครับตอนนี้ โอ้โหไม่มีตัวอะไรอยู่รอดเลยครับโอ้โห ถือว่าสุดจัดสุดจริงครับผมสำหรับโดโดเล็กของเรานะครับผมโอเค โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการใช้ราชาแห่งปวงเทพเจ้าไปถล่มเกาะอานะผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ